ผมนายกมลวิทย์ คณาสา
กับผมนายธวัฒน์ ศรีค้อ
ผมนายประเทศตั้งขีนอ
วันนี้กลุ่มพวกเราจะมาอธิบายเกี่ยวกับแลบที่สิบคือแลบ ดี ซี Motor ที่รถเคลื่อนที่รอบกล่องครับ
อธิบายโค้ด เขียนในคำสั่งวนลูป และเขียนคำสั่งในการหมุนของมอเตอร์ โดยความเร็วของมอเตอร์ตามสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม ให้รถเดินหน้าจะใช้คำสั่ง run หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เพื่อให้รถเลี้ยวซ้ายจะใช้คำสั่ง run ศูนย์และหนึ่งร้อย เขียนคำสั่งคำสั่งแบบนี้สลับกัน จนรถสามารถเคลื่อนที่รอบกล่อง กำหนดให้ดีเลย์ของรถเดินหน้าเป็น หนึ่ง วินาที และกำหนดให้ดีเลย์ของรถเลี้ยวซ้ายเป็น ศูนย์จุดแปด วินาที